ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการแนะนำวิธีการเข้าโปรแกรม AutoFlight และวิธีการใช้ Flash Key License AutoFlight Flash Key License AutoFlight คือ Flash Drive ที่ใช้ในการเปิดเข้าทำงานในโปรแกรมเพื่อให้ใช้งานได้ไม่จำกัดรายการ หากไม่ได้ทำการใส่ Flash Key ก่อนเข้าทำงานในโปรแกรม จะบันทึกรายการเอกสารได้ 200 รายการ วิธีการใช้งาน Flash Key ให้เสียบ Flash Key ที่ช่องเสียบ USB ที่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ เปิดโปรแกรม AutoFlight โดยการคลิกขวาที่ shortcut โปรแกรม แล้วเลือกคำสั่ง Run as Administrator เมื่อโปรแกรมถูกเปิดขึ้นมา หน้าแรกให้คลิกที่ปุ่ม Accept ยอมรับ หน้าจอถัดมา บรรทัดเลือกเข้าระบบแบบ จะมีให้เลือก 2 แบบคือ 1. Normal เป็นการเข้าระบบเพื่อจัดทำเอกสาร เพิ่มและแก้ไขข้อมูลต่างๆได้ 2. View Only คือ เลือกดูข้อมูลหรือออกรายงาน โดยจะไม่สามารถเพิ่มเอกสารได้ ในที่นี้จะต้องเลือกการเข้าระบบเป็นแบบ Normal ส่วนบรรทัด License Device จะมีให้เลือก 2 แบบคือ 1. Flash Key คืออุปกรณ์ที่ทำการเสียบไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ ในขั้นตอนข้างต้น 2. คีย์สำรอง คือมีไว้เพื่อกรณี Flash Key ชำรุดเสียหาย ไม่สามารถใช้งานได้ ทางผู้ใช้สามารถแจ้งมายังบริษัท AutoFlight จำกัด ทางบริษัทจะทำการออกรหัสคีย์สำรอง ให้ผู้ใช้นำไปใส่เพื่อใช้งานเป็นการชั่วคราว ในที่นี้ให้เลือก License Device เป็นแบบ Flash Key แล้วคลิกที่ปุ่มโอเค เมื่อโปรแกรมอ่านค่า Flash Key แล้ว หากเป็นการอ่านค่า Flash Key เป็นครั้งแรก หลังจากติดตั้งโปรแกรม จะพบหน้าจอให้ระบุค่า Register Upgrade ให้ระบุค่ารหัสตัวเลขที่ได้รับจากบริษัท AutoFlight ไป ที่ช่อง Upgrade Key เสร็จแล้ว คลิกที่ปุ่ม Register Now จากนั้นจะมีหน้าจอแสดงว่า Register Upgrade เรียบร้อย ให้คลิกที่ปุ่มโอเค หลังจากนั้นจะพบหน้าจอให้ใส่ Login และ Password เพื่อเข้าใช้งานในลำดับถัดไป กรณีเป็นระบบ LAN จะทำการเสียบ Flash Key ที่เครื่องใดเครื่องหนึ่งเท่านั้น เมื่อเครื่องแรกอ่าน Flash Key แล้ว โปรแกรมจะจำค่าไว้ หลังจากเครื่องอื่นๆในระบบเปิดเข้าโปรแกรม จะสามารถคลิกที่ปุ่มโอเค ผ่านหน้าจอ Flash Key มาที่หน้าจอ Login และ Password นี้ได้เลย หลังจากเข้าโปรแกรมโดยมีการอ่านค่า Flash Key ในการเข้าโปรแกรมแล้ว สามารถตรวจสอบการอ่าน Flash Key ได้โดยการกด F12 จะมีรายละเอียดโปรแกรม โดยให้ดูที่บรรทัด Serial Number จะต้องแสดงตรงกับที่ระบุไว้ที่อุปกรณ์ตัว Flash Key หากเข้าโปรแกรมโดยไม่ใส่ Flash Key หรือโปรแกรมยังไม่ได้อ่าน Flash Key เมื่อกด F12 บรรทัด Serial Number จะแสดงเป็น 000-XXX และจะไม่สามารถเพิ่มเอกสารใหม่ได้